จัดอันดับ tier list นะครับ155 นั่นเองนะครับ ส่วนในซีซั่นนี้ขอบอกก่อนว่าอาจจะแตกต่างจากซีซั่นอื่นนะ โอเค ขอเอารูปขึ้นก่อนเลยครับ เนื่องจากว่าตัวละครที่เล่นได้นะตอนนี้ผมจะบอกว่าหากใครมีตัวใดตัวหนึ่งในนี้ เอาลงเล่นได้เลย ย้ำตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ patch เนี้ยมันเล่นได้ ชัดเจนตรงนี้ก่อนนะ เคลียร์นะเคลียร์นะอยากให้เข้าใจตรงนี้ก่อน เนื่องจากว่าในสายโล่เนี่ยริวคุกิวยังไงตอนนี้ก็คงดีที่สุดไม่มีใครเถียงเหตุผลเพราะว่า ต้นตอมันมาจากคิซารุครับ พอมีคิซารุเนี่ยตัวอื่นแม่งไปเรียบเลย นั่นเองนะครับผมโอเค สายหมัดก็คือคิซารุตัวเดียวโดดๆโดยที่ไม่มีตัวไหนมายุ่งเกี่ยวเลยนะครับ สายวิ่งครับ อันนี้โรเจอร์เพื่ออะไรมาดึงธงคิซารุครับ หรือว่าดึงธงในส่วนของริวคุกิวก็ได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็รุจิอันนี้เรียกว่าสายกลางเหมือนเดิมนะ จะฆ่าคิซารุก็ได้ หรือว่าจะดึงธงในส่วนของริวคุกิวก็ได้ก็คือไปอีกธงหนึ่งแต่ไม่ใช่ธงเดียวกันนั่นเอง ส่วนบูโน่ครับ อันนี้เรียกว่าน่าจะดีสุดในบรรดาสายวิ่งที่มีนะตอนนี้เลย สามารถดึงธงริวคุกิวได้นั่นเองนะครับผม โดยหลักๆเอาให้เข้าใจกันว่า เอ้ยทำไมมันน้อยทำไมมันสั้นจังวะ ใช่ครับ เท่านี้เลย ตัวใดตัวหนึ่งมีในนี้เอาลงไปเล่นซะ อันนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเล่นที่จะสบายใน meta นี้ จนกว่านะครับ ในส่วนของตัวเกมจะ buff 1 ก็คือ buff EX ขึ้นมาใหม่ในเดือนนี้นะครับ 2 EX ใหม่ที่จะมาในเดือนหน้า และเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ในซีซั่นหน้าสำหรับรอบนี้จบเท่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอเพิ่มเติมเนาะมาที่หน้าจอครับ คือผมจะคุยต่อ เนื่องจากว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวละครเหล่านั้นหรอกที่ผมบอกไปอะ ตัวอื่นๆมันมี แต่ประเด็นคือแม่งเยอะจัด หลังจากที่คิซารุมาเนี่ยมันเลยทำให้หลากหลายตัวละครกลับมาเล่นได้ด้วย เช่นเดียวกัน ย้ำตรงนี้นะ ตัวที่เล่นไม่ได้ก็กลับมาเล่นได้ ยกตัวอย่างเช่น คุซันนะหายคุซันเนี่ยเราไม่ต้องพูดนะครับ เพราะว่าคิซารุเราเจอทุกเกมเนาะ อย่างตัวที่มันกลับมาเช่น อย่างตัวละครคิด ดอน คือตัวไหนก็ได้อะขอแค่แบบโดซัตเปลแล้วเด้งเลือดอะควีนยังเล่นได้เลยครับควีนอะนะควีนวิ่งอะก็เล่นได้นะครับตัวนี้ก็เล่นได้ แต่มันคงไม่เท่า 3 ตัวที่ผมยกตัวอย่างไป เพราะว่ามันสบายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และเท่าที่จะมีใช่ไหมอย่างตัวละครโรเจอร์ดำจากหายไปตอนนี้ก็คนกลับมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันหลากหลายตัวมากๆครับที่คุณจะสามารถเอากลับมาเล่นได้ใน patch นี้เนาะเช่นอย่างจินเบหมัดอีกก็เล่นได้นะครับ ก็คือต่อยก่อนหนึ่งทีปุ๊บแล้วก็ skill ได้เลยทำให้คิสรุหลับได้เลยโดยทันที แต่มันเรียกว่าคุณจะต้องตีมันก่อนเนี่ยปัญหามันคือตรงนั้นโอเคไคโดโร่ครับก็เล่นได้เหมือนกันค่าคิสรุได้เหมือนกันผมเลยอยากย้ำให้เข้าใจก่อนว่า tier list ที่เอาบอกไปตั้งแต่ต้นอ่ะมันไม่ใช่แค่นั้น แต่มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเล่นสบาย ส่วนตัวอื่นๆมันกลับมาเล่นได้โอเคไหมกลับมาเล่นได้ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเล่นได้ดีเคลียร์ไหมคือมันแค่ยื้อเลยเว้ย มันได้แค่นั้น เนื่องจากว่าไอตอนที่เป็น patch ของกราฟ ขอย้อนกราฟก่อนพอตอนกราฟมาเนี่ยตายห่ากันหมดเลยมันไม่มีใครเอามันอยู่เลยอ่ะยกเว้นโลกแค่คูซันเพื่อนๆเข้าใจตรงนี้ก่อนแต่หลังจากที่กราฟหายคูซันหายเนี่ย คิซารุมามันเลยทำให้โล่หลายๆตัวที่มันเล่นไม่ได้อ่ะมันกลับมาแค่นั้นเองดังนั้นผมก็จะบอกว่าแผ่นนี้จะแบบเป็นแผ่นสมดุลไหมมันก็คงไม่ใช่แต่มองว่าเกมมันน่าจะกำลังเปลี่ยนหรือไม่อันนี้เราตอบไม่ได้แต่เนื่องจากว่าอันนี้ฟันธงได้แน่ๆคือคิซารุโน1แล้วก็ในส่วนของริคุกิวโน1เนี่ยที่ผมตอบได้คือเท่านี้จริงๆคือแบบมันเป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยตอบอะไรมากไม่ได้ ส่วนที่เหลือเลยบอกว่ารอลุ้นเท่านั้นเลยแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยมันก็เลยจะไปเข้าคู่กับในส่วนของตัวละครไคโดอย่างเงี้ย สุ่มดีไม่สุ่มดีเนี่ยคลิปนี้บอกน่าจะค่อนข้างชัดเจนนะผมเลยอยากบอกว่าใครที่จะสุ่มไคโดอ่ะทำใจไว้เยอะๆสำหรับเมนนะทำใจเยอะๆทำใจหนักๆเลยผมมองว่ามันอาจจะได้ไม่นานส่วนตัวมองอย่างนั้นเพราะว่าเดี๋ยวมีสายวิ่งที่มันกำลังจะมาใหม่อ่ะผมมองว่าไคโดอาจจะเล่นไม่ได้ตอนที่มีวิ่งมาใหม่ครับ เนี่ยคือที่กังวล หรือว่าอาจจะเป็นสายโล่แนว damage เหมือนกันแต่อาจจะเป็นสีอื่นนะแต่แนว damage เหมือนกันไง แต่ว่าเป็นสีอื่นมามันก็อาจจะเล่นได้ดีกว่าอะไรอย่างนั้นนะครับผมเลยอยากให้เข้าใจว่าสำหรับคนที่สุ่มไคโดหลักๆอ่ะ เอาแค่เหรียญกับ sup main ถ้าไม่ได้แล้วก็ทำใจไว้ซะแต่อย่างน้อยไม่ติด ID อ่ะมันก็อุ่นใจกว่าเพราะว่าอย่างน้อยมารอบหน้าเพื่อนๆก็ไม่ต้องสุ่มแล้วก็ได้เพราะมีติด ID ไปแล้วเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ tier list ในรอบนี้อาจจะพูดอะไรได้ไม่มากมายไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่า ตัวที่สำคัญเล่นแล้วสบายมันมีน้อยจัดๆเลยอะส่วนที่เหลือก็ลองดูแล้วกันถ้าใครคิดว่าเฮ้ยตัวนู้นตัวนี้เล่นได้ผมบอกก่อนว่าได้หลายตัวมาก หลายตัวเลยกลับมานะแต่บอกให้ครบในคลิปเดียวเนี่ยแม่งไม่มันไม่หมดหรอกมันเยอะนิกะก็กลับมาเล่นได้อะไรเงี้ยน้องงูบางคนบอกเฮ้ยน้องงูมันไหวกับคิซารุหรอไม่ไหวผมบอกแล้วว่าแค่ยื้อไงดังนั้นโล่ดีที่สุดคือริวคุกิวไงโอเคป่ะดีสุดคือริวคุกิวส่วนที่เหลือมันได้แค่ยื้อแค่นั้นเองแต่มันก็กลับมาเล่นได้ไหม นั่นแหละครับก็ดีกว่าตอน ยุคคุซันไหม ไม่ต้องถามโล่ตัวไหนคุซันตัวเดียวโดดๆเห็นไหมเห็นไหม มันเป็นประมาณนี้หวังว่าจะเข้าใจด้วยทางการสื่อเนอะ